เอาเลย
สวัสดีครับ
ไฟฝันนึงไปเป็นใหญ่
Multicamp 2010
แล้วยังไง
กล้อง Nikula
อ่า
ครับอ้าวพี่ไฟฉายผมมีละผมตามพี่ไฟแช็กผมก็มีผมซื้อกับพี่มีดกูก็มีซื้อกับพี่มีทั้งมีดพับมีดใบตาย
นะ อ่า อืม
พวงกุญแจเสื้อมีทุกอย่างเลยพี่
ตอนนี้ผมอยู่หอพักผมไม่มีกล้องส่องเท่านั้นเอง
ผมไม่มีกล้องส่องเท่านั้นเอง
ส่องอะไรบ้าง
เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องจะซื้อกล้องจะซื้อทำไม
อืม
เอาแค่พอใช้พี่
อืม
ถ้าพอใช้นะในบ้านเรานะ
อืม
Nikula
อืม
คุณเชื่อผม
อืม
Nikula มันเป็นแบรนด์จีน
เออ
Nikula ไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยมันเป็นแบรนด์จีนที่คุณภาพดี
เออ เออ เออ
Nikula คุณไว้ใจได้ยี่ห้อนี้
เออ
คุณจะซื้อที่ไหนก็ตามคุณหา Nikula
นี่นี่นี่
คุณหา Nikula ให้พอ
ดูโลโก้มันนี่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 ดูนี่เลย
มันคืออย่างนี้
อ่า
Nikula เป็น Nikula นะครับ
อ่า
Nikula นะครับมันเป็นกล้องส่องทางไกลที่ราคาไม่แพง
อ่า
หลักพัน
อ่า
นะครับประมาณ 2-3 แพงสุดประมาณ 3-4 พันโดยใช้ขวดเลนส์
อ่า
กำลังจะบอกว่า กล้องส่องทางไกลไม่มีอะไรเลย
เอาไอ้เหี้ยนั่น
มีแค่เลน
อ่า
ที่เป็นพลาสติกหรือเป็นแก้ว
เลนแก้ว อ่า
ถึงตัวที่ห่วยกว่านี้นะมันก็เป็นพลาสติกเหมือนกันแต่การ fitting อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม แต่อาจจะอีกเกรดหนึ่ง อืม อ่า
แสงเสริง เห็นหมดแหละ
อืม
เห็นคือคำว่าเห็นคือว่าส่องนกเห็นนก
อืม
แต่แดงมันอาจจะออกไม่ครบทุกเฉด
อ่า
ตามสีที่มันควรจะเป็นแต่ถ้าครบทุกเฉดกันคุณไปเอากล้องไอซิสของเยอรมันอะไรคุณมาส่องกันดู
อ่า อ่า
สุดท้ายมันก็แพ้แคนนอนอยู่ดีใช่ไหมเลน tele
อ่า อ่า
คุณก็มีกันอยู่แล้วตัวเป็นแสน
อ่า
อันนี้แค่ track วัตถุผมมองในมุมมองผมนะกล้องเนี้ยเอาผมไปแค่
อ่า
track วัตถุพอถ้าจะถ่ายรูปผมก็มีกล้องอีกตัวครับ
อืม เออ
แค่นั้นเองนี่พอ track วัตถุไม่ต้องซื้อแพงหรอก
เออ
ซื้อตัวใหญ่หน่อย
เออ
หน้าเลนส์ตัวเนี้ยเขา ระบุไว้ตรงนี้ นี่ 7 40
อธิบายอีกที740
7 คูณ 40 7คือกำลังขยาย7เท่า
อ่า
40คือหน้าเลนส์ตรงนี้ 40
เอ
40 มิลลิเมตร
อ่า
ตัวเนี้ยมองง่าย
อ่า
พกพาก็ไม่ลำบากมากไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กจนแบบขนาดมึงไม่ใช่เจมส์บอนด์
อ่า อ่า อืม
ถูกไหมมึงเป็นอะไรนี่แหละ
อืม
คุณก็แค่มองแล้วคุณก็ปรับโฟกัสตรงนี้ปรับให้มันชัดพอเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
นี่คือหลักการซื้อกล้อง
อืม
ถ้าซื้อกล้องผมแนะนำไม่ต้องซื้อแพง
อืม
จะไปซื้อแพงทำไมซื้อแพงไอ้คำว่าแพงมันแพงจริงนะเว้ยมัน 2-3 หมื่นมันเป็นเลนส์
อืม
multi-coat อะไรของมันน่ะ
อืม
มันจะอารมณ์ประมาณว่าเลนส์กล้องอ่ะใช่ไหม
อ่า
มันคือเลนส์กล้องเอามาทำเป็นเลนส์ตาแต่ปัญหาคือว่ามันบันทึกไม่ได้
ใช่ เออ
คุณเอาตังค์ซื้อเลนส์ตัวเนี้ย ซื้อเลนส์กล้องเถอะ
อ๋อนึกว่าซื้อเบียร์เถอะ เออ
เลยอ่ะ
เออ
โอเคไหม
ไม่แต่ว่าผมก็บอกว่าเลยว่าวนกลับมา
อ่ะ
พื้นฐานเดิมว่า คุณจะเอาไปทำอะไร
จะไปทำไร
เออถ้าคุณเอาไปใช้งานซีเรียสจริงๆมันก็เหมาะสมที่คุณจะไปลงทุน
ต้องครับ
ซื้อตัวเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็เหมาะสมสมมติเอาสมมติเลยนะ
ถูกไหม
let's say ขำๆเลยนะคุณเป็นนักดาราศาสตร์อย่างเงี้ย
อ้าวโย
ซื้อตัวอย่างงี้ไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
นทิ้งดิ
เออ
ถูกไหมไม่ได้ใช้
เออ หรือคุณจะเป็นแบบนักดูนกแบบตัวเชี่ยวเลยตัวเทพเลย
ดูแบบเทพหน่อย มันเป็นงานที่ทำเงิน
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณพกติดตัวพี่ครับเผื่อผมไปแคมป์ได้ส่องดูอะไรบ้างแค่นี้ก็พอ
ถูกครับ
เออพี่ครับผมอยู่หอพักข้างๆผมไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วผมชอบเขามาก
ก็แค่นี้ก็พอ
แค่นี้ก็พอ
เออ
โอเคไหม
อะไรอย่างเงี้ยก็ไปกลับไปที่โจทย์ว่าเอาไปทำอะไรเออกลับไปที่นั่นเหมือนเดิม
ถูก เอานั่นเองนะครับ
อืม
ที่ร้านเราบอกเลยขายแต่เฉพาะพอใช้ได้ถ้าถามว่า
เออ
2-3 หมื่นไม่มีหรอกไม่มีปัญญาซื้อเข้าจริง
<laughs> ไม่
แล้วมันแพงเกินไปด้วย
แล้วไม่มีปัญญาซื้อเข้าแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้ support มากพอด้วยเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งที่คนจะมาถามซื้อกล้องหลักแสนจากเรา
ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้
โอ้กูไม่รู้ว่าจะอธิบายมันยังไง
ไปไหนล่ะทีนี้
<laughs> กูก็ไม่รู้จักเออแต่อาจจะพอให้ข้อมูลได้ว่าพี่ครับไปร้านนู้นไหมพี่ครับไปร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยเอ
มีร้าน มี contact แนะนำให้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับนักเลงวัยรุ่นประมาณนี้นะครับแค่พอใช้งานอวดสาวแค่พอมี
อ เออ เออ เออ
ซื้อให้ลูกเหมือนเดิมตัวเล็กหน่อย
ลูกมึงนี่ใช้เยอะจัง <laughs> ไม่รู้ใช้
เล็กหน่อยนิดนึง
เออ
ให้พอมันมีอ่ะให้พอมันใช้งานว่าโฟกัสมันคืออะไร
เออ เออ
อธิบายได้
เออเพียงแต่ว่าเอาตัวนี้เพิ่มเติมของ Nikula ตัวนี้ก็คือเอาโอเค body มันสวย
วันนี้มันสวยเป็นลายพราง
body สวยหน่อย
ถ้าคุณใส่กางเกงสีส้มเนี่ยมันเข้ากันเลย
จบที่ไหนมาวะเฮ้ย เฮ้ยเอาชื่อสถาบันมาหน่อยดิ
จบที่นี่แหละพอนิคูล่านะสนใจมาดูได้ขอบคุณครับ
<laughs>